อ่าสวัสดีนะคะ วันนี้อยู่ในช่อง Mamy สอง Va SoHappy แต่อยู่ใน playlist ของหนูนะคะ ชื่อวานิซ่าเนาะฮอวันนี้เราจะมาอ่านตัวเลขกันนะคะหอ นอ อึ งอ หนึ่ง หนึ่งไม่เอกหนึ่ง สอองอสอง มอ ไม่ใช่นะมอนะคะ สอ อามอสาม สออี สี่สี่ไม่เอกสี่ หอ อากอห้า หอ กอหก จอ แอไม่แต่คูดอเจ็ด ปอ แอ ดอแปด กอ เอา ไม่แต่คู กอเอาเกาไม่แต่คู เก้า ไม่ใช่ไม่แต่คูค่ะกอเอาเกา ไม่โทเก้า สอ อีบอสิบ ในที่สุด ค่ะ บายบายเด็กๆทุกคน